สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวดีเช่นเคยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองค่ะ ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด นะคะสำหรับปีการผลิตจะมีโรงงานน้ำตาลเกษตรสมบูรณ์ทดลองเครื่องเปิดหีบใหม่นะคะก็คือ หนึ่ง แห่งมีโรงน้ำตาลนิวกวางสุลีนะคะ ได้หยุดประกอบกิจการไปเนื่องจากย้ายโรงงาน หนึ่ง แห่ง รวมโรงงานน้ำตาลที่จะเปิดหีบอ้อย ห้าสิบเจ็ด แห่งนะคะ และก็มีโรงงานเอทานอล หนึ่ง แห่ง ใช้อ้อยเป็นวัตถุดิบนั่นเองค่ะ มาฟังรายละเอียดกันเลยนะคะ กำลังการหีบอ้อยของโรงงานน้ำตาลขนาดเล็กสุดนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ตันต่อวัน สำหรับการเปิดหีบอ้อยแต่ละโรงงานแต่ละบริษัทนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาเป็นต้นมาก็สามารถดูได้เลยนะคะว่าขึ้นตรงกับบริษัทไหนโรงงานไหนนะคะ ก็ตามตารางนี้เลยค่ะ แล้วก็โรงงานน้ำตาลขนาดใหญ่สุดนะคะ ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ตันต่อวันนะคะ ซึ่งก็รวมกำลังหีบอ้อยของทุกโรงงานก็เป็น ห้าสิบเจ็ดบวกหนึ่ง นะคะ หีบอ้อยได้สูงสุดประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านตันนั่นเองค่ะ ซึ่งปี หกห้าทับหกหก นะคะ ก็คือปีที่ผ่านมาอ้อยรวมทั้งประเทศอยู่ที่ เก้าสิบสามจุดแปดแปด ล้านตัน สำหรับปี หกหกทับหกเจ็ด ก็คือปีนี้นะคะ คาดการอ้อยไว้ที่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบสอง ล้านตันค่ะ เมื่อนำมาคำนวณกำลังหีบ แล้วก็วันหีบอ้อยใช้เวลาประมาณ หกสิบห้าถึงเก้าสิบ วัน ซึ่งก็ไม่นับรวมวันหยุดบำรุงรักษาก็คือล้างเครื่องนะคะ และวันที่เครื่องจักรเสียนั่นเองซึ่งวันเปิดหีบอ้อยของโรงงานแต่ละแห่งสามารถสอบถามได้จากโรงงานที่ส่งอ้อยโดยตรงนะคะ เนื่องจากมีหลายแห่งอาจจะเปลี่ยนแปลงไปได้ค่ะ ก็สามารถติดต่อโรงงานนั้นได้นะคะ ส่วนโรงงานเอทานอลแม่สอดพลังงานสะอาดไม่ถูกนับรวมนะคะ เนื่องจากพื้นที่ปลูกอ้อยอยู่ห่างไกลจากแหล่งอ้อยผลิตน้ำตาลน้ำตาลนั่นเองค่ะ เนี่ยนะคะ ก็คือตารางทั้งหมดนี้ก็คือ สี่สิบสอง แห่งนะคะ ดูกันเลยว่าบริษัทไหนโรงงานไหนจะมีการเปิดหีบอ้อยวันที่เท่าไหร่กันบ้างค่ะ